คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้งานเข้าดงเข้าดาวเนี่ยคงไม่มีนะฮะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครพื้นที่หลักๆที่เขาจะจัดงานเนี่ยอย่างเช่นที่ถนนข้าวสาร
ค่ะ
ก็คงจะไม่มีละแต่ว่าทางผู้ประกอบการถนนข้าวสารเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาละในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็ขอให้ภาครัฐนั้นสามารถควบคุมได้ภายใน4สัปดาห์แล้วกันอย่าให้มันลุกลามไปมากกว่านี้
อืม
ยินดียกปีใหม่ให้แต่ขอไว้ได้ไหมสงกรานต์ที่จะมาถึงในเมษาเพราะว่าปีที่แล้วก็หยุดมาละครั้งหนึ่ง
ใช่คืออย่าให้มันเลยไปถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ถ้าถึงขั้นนั้นไปเมษาอีกทีนึงเนี่ยโอ้โหจะเป็น2ปีติดที่ไม่มีการเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเรื่องนี้นายปิยบุตรจิวระมโนนัยกุลนะครับขอไปครับจิวระโมนัยกุลนายกสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารนะฮะบอกกับทีมข่าว
ค่ะ
New 18 ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะครับว่ามีผลกระทบต่อผู้ประกอบการบนถนนข้าวสารอย่างมากนะฮะเนื่องจากถนนข้าวสารเองเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวในทั่วโลกตั้งแต่การระบาดรอบแรกแล้วที่ปิดนะฮะที่ปิดประเทศห้ามเดินทางทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ลดลงจำนวนมากพอมาระลอกใหม่นะครับยิ่งซ้ำเติมผู้ประกอบการเข้าไปอีกลองฟังเพิ่มเติมกันดูครับ
ท่องเที่ยวชาวต่างชาติพอเกิดโควิดขึ้นมาตอนหลังนี่เศรษฐกิจจะเริ่มโล เพราะทางต่างชาตินี่ทางยุโรปทางอะไรเศรษฐกิจมันโลมันทั่วโลกมันจะโลเราก็ลดลงมาแต่เราก็ยังพึ่งตัวของเราได้คือยังมีพอมีรายได้เลี้ยง ให้ค่าเช่าร้านค่าส่งแบงค์เลี้ยงลูกน้องอะไรได้พอเกิดโควิดขึ้นมาตุ้ม จบ ข้าวสารไม่เคยเป็นแบบนี้มา เสร็จปุ๊บ แล้วผมย้อนไปอีกทีหนึ่งว่าข้าวสารตรงโควิดเนี่ยเงียบมากไม่มีคนเดินพอตอนที่เราเปิดแล้ว แต่เรายังนักท่องเที่ยวยังเข้ามาไม่ได้คนไทยก็จะไม่เข้า นะเพราะเราไม่ใช่แบบชิวๆแล้วมันเปลี่ยนโอกาสเป็น วิกฤตเป็นโอกาสได้แล้วก็เปลี่ยนส่วนใหญ่ ร้านค้าที่ขายของพวกต่างประเทศก็จะเปลี่ยนมาเป็น นั่งกินดื่มชิวๆเปิดออกมาเป็นพวกสารแหล่งบันเทิงไปก็โอเคก็เพื่อที่แต่ละร้านก็เพื่อความอยู่รอดแล้วก็เกิดโควิดมันก็พอดีจะดีอยู่แล้ว จบไปแล้วนักท่องเที่ยวก็ มา นักท่องเที่ยวหมายถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยนะที่เข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วนักท่องเที่ยววัยรุ่นเย็นๆก็มีเพราะทางรัฐบาลเขาก็จัดงานเปิดงานคนข้าวสารอะไรทำถนนใหม่ทางรัฐก็โอเคแต่พอดีจังหวะไม่ดีเรามาเกิดไอ้นี่อีกทีหนึ่ง พอเกิดไอ้นี่ทีแล้วตอนนี้
พูดถึงถนนข้าวสารนะก็คือถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยผัดไทยอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยขึ้นชื่อมาก
อา ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากคือตอนนี้ก็ซบเซาไปเยอะทั้งที่ก่อนหน้านี้สัญญาณก็น่าจะดีขึ้นเริ่มจะดีมาละอยู่ๆมาเจอระบาดระลอกใหม่ขึ้นมา ซึ่งทางด้านนายปิยบุตรเองก็บอกว่าการระบาดที่เกิดขึ้นระลอกใหม่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะกระทบอย่างมาก
อืม
โดยเฉพาะข่าวลือต่างๆคือการระบาดมีไม่พอเนี่ยคนมาปล่อย fake news อีก
โอ้
อย่างนั้นอย่างนี้มันยิ่งซ้ำเติมเข้าไปใหญ่นะครับตอนนี้ก็รออยู่ว่าทางกทมเนี่ยจะอนุญาตให้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฟังประเด็นนี้เพิ่มเติมกันดูครับ
ซ้ำเติมนะ
500 คน แต่นี้เราห่างกันก็เหลือ250 คนก็แบ่งให้ร้านเล็กๆร้านเล็กก็ยังมีลูกค้ามานั่งมั่งใช่ไหมเพราะปีใหม่ผมว่ายังไงยังไงมันก็ต้องเยอะอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเกิดรัฐบอกปิดเลยก็โอเค จะถามผมว่าจะทำไงก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเชื่อรัฐก่อนตอนนี้เราต้องยอมเสียสละเราอะ เราผ่านงานใหญ่มาแล้วตอนนี้งานนี้ เรายอมเสียเดือนหนึ่งอย่างที่รัฐประกาศ4 อาทิตย์นี้ต้องยอม ต้องพยายามที่อย่าอยู่ใกล้อยู่อะไรก็ต้องเชื่อนะ ถ้าเราสามัคคีกันใส่แมสอะไรมา เต้นรำเนี่ยเราก็ไม่เต้นอาจจะห่างกันอยู่ตามโต๊ะนั่งร้านค้าเขาป้องกันเขาอยู่เองอยู่แล้วก็ไม่ต้องการให้ติดหรอกถ้าติดขึ้นมาเสียอย่างตอนกำลังจะดีเข้าสารเกิดมีดีเจประกาศข่าวขึ้นมาก็ไม่มีอะไรฮะไปแต่ตอนนี้มันก็โอเคแล้วแต่ทางรัฐบาลว่าเขาจะสั่งห้ามมาทางผู้ว่ากทม ถ้าเกิดไม่มีเขา
เนี่ยคุณผู้ชมฮะคือฟังดูแล้วเนี่ยการยอมที่ว่าเนี่ยยอม4 อาทิตย์ให้รัฐบาลแก้ไขเอาจริงๆมันเป็นการยอมแบบจำใจยอมแหละ
ใช่มันไม่มีทางเลือกไงอืม
พอมันไม่รู้จะทำยังไง คือเพราะอยู่มันก็ระบาดขึ้นมาเนี่ยก่อนหน้านี้สาวๆแก๊งวันจีวันจากแม่สายเมียนมาเป็นไงฮะเงียบไปละ
โอ้รอ
ถ้าทำภาพกราฟิกให้เนี่ยคือทำเป็นไม้ส่งไม้ต่อให้เลยนะ
เออ
โบกมือ bye bye เลยไม่มีใครพูดถึงฉันละเพราะว่าอันนั้นถือว่าเบาไปเลยแล้วมาเจอเคสนี้ระบาดที่สมุทรสาครกลายเป็นเคสใหญ่นะฮะก็ลุ้นว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับเคลียร์ให้ได้ภายใน4
ค่ะ
อาทิตย์โอเคปีใหม่ไม่เป็นไรแต่ขอสงกรานต์ให้ได้จัดได้ไหมเพราะว่าถนนข้าวสารเนี่ยอันดับหนึ่งนะฮะสงกรานต์ประเทศไทย
อืม ค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมารวมทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเพราะเชื่อว่าสงกรานต์นั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจะเอาเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับเข้ามาได้บ้างนะฮะ
อืม ค่ะพูดถึงสถานการณ์โควิด -19 นะคะวันนี้มีการชี้แจงจากทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อจากกลุ่มตลาดกุ้งเนี่ยน้อยลงแล้วนะคะขณะเดียวกันวันนี้ได้อธิบายถึงแผนที่จะควบคุมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าณตอนนี้เรายังใช้มาตรการตามประกาศพรกฉุกเฉินส่วนเจาะลึกของแต่ละพื้นที่เนี่ยอันนั้นอยู่ที่อำนาจของผู้ว่าจะตัดสินใจละซึ่งภาพรวมการจัดการปัญหาก็คือเราจะปิดพื้นที่ระบาดสูงก็คืออย่างตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครซึ่งตอนนี้เริ่มจะพบผู้ติดเชื้อน้อยลงตามลำดับเราต้องไม่ยอมให้มีการระบาดจากจุดนี้เพิ่มไปกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่ตามควบคุมโรคกับกลุ่มที่หลุดออกไปจากพื้นที่ค่ะ
ใช้ มาตรการตาม พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ให้ แต่ละจังหวัดเนี่ย ทำการพิจารณาถึงความจำเป็น นะครับในแต่ละพื้นที่โดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย มีอำนาจในการ สั่งการต่างๆได้กลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุดเนี่ยเราซีลไว้หมดแล้ว ก็คือที่ ชุมชนที่เป็น ตลาดกลางกุ้งใช่ไหมครับที่มี แรงงานต่างด้าวเยอะนี้เราซีลตรงนั้นไว้หมดแล้วแล้วก็เห็นนะว่าการ ตรวจหาเชื้อนะครับ ที่มีจำนวนมากในวันแรกๆตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาส่วนที่กระสานสั้นเซ็นออกไปเนี่ยมันก็เหมือนสะเก็ดไฟอ่ะใช่ไหมออกไปปุ๊บ ระบบสาธารณสุขสสจ.แต่ละจังหวัดเขาก็จะตะครุบ
สุดท้ายฝากถึงคนไทยทุกคนร่วมมือกันนะคะใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างแล้วการร่วมกิจกรรมที่มีคนเยอะๆเนี่ยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นส่วนการจัดหาวัคซีนก็พยายามจะจัดหาให้ได้เร็วที่สุดกว่ากลางปีหน้าค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมฮะนอกจากในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงแล้วก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะจัดกันได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
สเต็ปต่อไปนะฮะวันเด็กแห่งชาติครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็บอกนะฮะว่าในส่วนของกระทรวงเนี่ยที่จัดงานกันเป็นประจำทุกปีปีนี้จำเป็นจำใจที่จะต้องเลื่อนงานวันเด็กออกไปเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายณัฐพลทีพสุวรรณนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่างานวันเด็กของกระทรวงเนี่ยที่กระทรวงจะจัดคือต้องเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะมันไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างคือมันไม่สามารถที่จะระบุกันได้สำหรับโรงเรียนนะครับสามารถจัดกิจกรรมได้นะฮะเพราะว่าจะสามารถยืนยันตัวตนเด็กแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานได้ง่ายกว่าซึ่งก็ขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อยู่แล้วฟังเสียงกันดูครับ
ที่มี ผู้คนมาจาก หลากหลายนะครับไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากที่ไหนเนี่ยอันนี้ก็งดนะครับฉะนั้นในส่วนของ งานที่กระทรวงศึกษาธิการก็ เลื่อนไปนะครับ ส่วนงานกิจกรรมของวันเด็กณปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่ที่เราสามารถยืนยันได้ ว่าเด็กมาจากไหนนะครับผู้ที่มาร่วมงานมาจากไหนเนี่ยอันนี้ณปัจจุบันก็ยังทำได้อยู่ครับโรงเรียนไม่มีปัญหาครับเพราะโรงเรียนสามารถยืนยันตัวตนของ นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนได้นะครับส่วนการขออนุญาตก็ในโรงเรียนก็ขอทางสพฐ.ได้อยู่แล้วนะครับโรงเรียนของรัฐ
ขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะโพเดียมแถลงข่าวนี่ไอเดียดีนะฮะของกระทรวงศึกษาเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับคุณผู้ชมฮะจัดงานที่ไหนในโรงเรียนอะไรเงี้ยผอ.ต้องขึ้นพูดอย่างเงี้ยครับทำแบบนี้ได้นี่เป็นโมเดลที่ใช้ได้สำหรับโรงเรียนนะฮะในสพฐ.นะฮะตอนนี้ที่ปิดไปแล้วนะครับมี528
อา ค่ะ
โรงเรียนนะฮะอาชีวะปิดไป 20 วิทยาลัย
อืม
ในภาคเอกชนมีการปิดไปใน220 โรงเรียนซึ่งเป็นไปตามสถานการณ์นะครับในแต่ละพื้นที่มากที่สุดก็ได้แก่สมุทรสาครนะครับกระทรวงศึกษาธิการเองก็ควบคุมสถานที่ตามที่สบคเนี่ยเสนอไม่ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลและก็อัตราความเสี่ยงเอาไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ
ค่ะ มาดูข่าวดีสำหรับผู้ใช้แรงงานทุกท่านที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะคะ วันนี้โฆษกรัฐบาลได้เปิดเผยรายละเอียดของการลดเงินสมทบประกันสังคมนะคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 5% นะคะ ก็ลดมาให้ 3% นาน 3 เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะคะโดยคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าครม.มีมติเห็นชอบปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนาน 3 เดือนนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศเลี่ยงเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้ด้วย ซึ่งก็จะให้รัฐบาลนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ออกเงินสมทบเข้ากองทุนเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต คลอดบุตรฝ่ายละร้อยละ 1.05 แล้วก็มีกรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ นายจ้างผู้ประกันตนจ่ายฝ่ายละร้อยละ 1.85 ก็จะปรับใหม่เป็นร้อยละ 1.45 ของค่าจ้างนะคะ แล้วกรณีว่างงานล่ะ ก็จะให้นายจ้างและผู้ประกันตนจ่ายประโยชน์ทดแทนฝ่ายละร้อยละ 0.1 รัฐบาลก็ปรับใหม่ลดให้เหลือร้อยละ 0.25 นะคะ ก็จะให้มีผล 3 เดือนของต้นปี 3 เดือนแรกของปีหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็ให้รัฐบาลนายจ้างผู้ประกันตนเนี่ยถ้าอยู่ในมาตรา 33 จะให้ออกเงินสมทบเข้ากองทุนเพื่อจ่ายประโยชน์ทดแทน กรณีประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตเนี่ยนะคะ อยู่ที่ฝ่ายละร้อยละ 1.5 ของค่าจ้าง สงเคราะห์บุตรชราภาพจ่ายทดแทน 3% ก็ปรับเป็น 1% และกรณีว่างงานก็ปรับเป็น 0.25% ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนปีหน้าค่ะ
แล้วก็ของขวัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะการจ่ายเงินทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ยก็จากเดิม600ก็จะได้เพิ่มนะอีก200ก็คือเป็น800บาทด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่และกันในส่วนของประกันสังคมเนี่ยถ้ามาตีกันเป็นตัวเลขจริงๆมันก็หลักร้อยฮะหลายคนก็มองว่าน้อยนิดเหลือเกิน
ค่ะ มันน้อยไปหรือเปล่า
แต่ก็มองในแง่ดีก็ดีกว่าไม่ได้ฮะ
ดีกว่าไม่ได้เลย
เราก็ต้องมองในแง่บวกครับเดี๋ยวเครียดมากก็จะไปกันใหญ่นะฮะกับเรื่องอื่นด้วย
ค่ะ